นานมาแล้วมีชายม่ายและหญิงม่าย ชายคนนั้นมีลูกสาวและหญิงคนนั้นก็มีลูกสาวเช่นกัน เด็กหญิงทั้งสองกลายเป็นเพื่อนกัน และมักจะเล่นด้วยกันที่บ้านของหญิงม่าย วันหนึ่งหญิงม่ายพูดกับลูกสาวของชายคนนั้นว่า กลับบ้านไปบอกพ่อของเธอว่าฉันอยากจะแต่งงานกับเขา ถ้าเขาตกลงเธอจะได้ล้างหน้าด้วยนมทุกเช้า และดื่มไวน์ส่วนลูกสาวของฉันจะล้างด้วยน้ำเย็น และดื่มน้ำเปล่าเท่านั้น เด็กหญิงกลับบ้านและบอกพ่อของเธอชายคนนั้นคิดในใจ ฉันควรทำอย่างไรดี การแต่งงานใหม่ก็มีทั้งความสุขและความเศร้า หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ตัดสินใจไม่ได้เขาจึงถอดรองเท้าข้างหนึ่งออกมาแล้วพูดกับลูกสาวว่า เอารองเท้าคู่นี้ไปมีรูอยู่ที่พื้นรองเท้าขึ้นไปชั้นบนแขวนไว้บนตะปูใหญ่แล้วเทน้ำลงไป ถ้ามันเก็บน้ำได้ฉันจะแต่งงานใหม่ ถ้ามันรั่วฉันจะไม่แต่ง เด็กหญิงทำตามที่ได้รับคำสั่งน้ำซึมเข้าไปในหนัง และปิดรูไว้ทำให้รองเท้าเก็บน้ำได้ เธอเล่าให้พ่อฟัง และเมื่อเขามาดูก็พบว่าเป็นความจริง ดังนั้นเขาจึงไปขอหญิงไม่แต่งงาน งานแต่งงานจัดขึ้นในไม่ช้าหลังจากนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเด็กหญิงทั้งสองตื่นขึ้นลูกสาวของชายคนนั้นมีนมสำหรับล้างหน้า และไวน์ให้ดื่มส่วนลูกสาวของหญิงไม่มีเพียงน้ำเย็น ในวันที่สองทั้งสองคนมีน้ำเย็นในวันที่สามลูกสาวของชายคนนั้นยังมีเพียงน้ำเย็นในขณะที่ลูกสาวของหญิงไม่มีนมและไวน์ และเป็นเช่นนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม่เลี้ยงเริ่มเกลียดลูกเลี้ยงอย่างมาก และทำให้ชีวิตของเธอต้องทนทุกข์ทรมานมากขึ้นเรื่อยๆ เธออิจฉาความงามและความมีเสน่ห์ของเด็กหญิง เนื่องจากลูกสาวของเธอเองขี้เหร่และไม่น่าพอใจ วันหนึ่งในช่วงฤดูหนาวที่หนาวจัด โดยมีหิมะปกคลุมพื้นดินแม่เลี้ยงทำเสื้อโค้ทจากกระดาษ และบอกกับลูกเลี้ยงว่า ใส่เสื้อตัวนี้แล้วไปในป่า เพื่อเก็บสตรอเบอรี่มาให้ฉันเต็มตะกร้า ฉันอยากกินพวกมัน เด็กหญิงตอบว่า โอ้แม่คะจะมีสตรอเบอรี่ในฤดูหนาวได้อย่างไร พื้นดินแข็งและปกคลุมไปด้วยหิมะ แล้วทำไมต้องส่งฉันไปในเสื้อกระดาษด้วย ความหนาวจะแทงฉันเหมือนเข็ม แม่เลี้ยงเหยียดหยาม กล้าพูดกลับ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ก็ไปเดี๋ยวนี้ แล้วอย่ากลับมาจนกว่าตะกร้าจะเต็ม แล้วเธอก็ยื่นขนมปังแข็งๆให้เด็กหญิงแล้วพูดว่า นี่คืออาหารสำหรับวันนี้ของเธอ เธอแอบหวังว่าเด็กหญิงจะแข็งตายหรืออดตาย และหายไปจากชีวิตเธอตลอดกาล เด็กหญิงเชื่อฟังสวมเสื้อกระดาษแล้วถือตะกร้า หิมะปกคลุมทุกสิ่งไม่มีแม้แต่จุดสีเขียวให้เห็น ลึกเข้าไปในป่าเธอพบกระท่อมเล็กๆ มีคนแค่สามคนมองออกมา เธอเคาะประตูเบาๆ และทักทายพวกเขาพวกเขาเชิญเธอเข้าไปข้างใน เธอนั่งบนม้านั่งใกล้เตาผิงและอบอุ่นเตรียมจะกินขนมปังของเธอ คนแค่พูดว่า โปรดแบ่งปันให้พวกเราด้วย เธอแบ่งขนมปังแข็งออกครึ่งหนึ่ง และให้พวกเขาอย่างเต็มใจพวกเขาถาม ทำไมเธอถึงออกมาในสภาพอากาศเช่นนี้ใส่เสื้อโค้ทบางๆนั่น เธอตอบว่าข้าต้องเก็บสตรอเบอรี่ให้เต็มตะกร้าไม่อย่างนั้นข้าไม่กล้ากลับบ้าน เมื่อเธอทานเสร็จแล้วคนแคระก็ยื่นไม้กวาดให้เธอและกล่าวว่า กวาดหิมะออกจากบันไดหลังของเรา เธอกวาดและทันใดนั้นสตรอเบอรี่สีแดงสดก็กำลังเติบโตอยู่บนพื้นหิมะ ด้วยความยินดีเธอเก็บสตรอเบอรี่ให้เต็มตะกร้าและขอบคุณคนแคระโดยจับมือแต่ละคนก่อนรีบกลับบ้าน เมื่อเธอก้าวเข้ามาและพูดเหรียญทองก็ตกลงมาจากปากของเธอ เธอเล่าเรื่องราวของเธอ และทุกคำที่เธอพูดก็ทำให้เหรียญทองอีกเหรียญตกลงมา ไม่นานห้องก็เต็มไปด้วยทองคำ พี่สาวต่างมาร้องกรีด ดูสิเธอทำตัวยิ่งใหญ่โยนทองคำเหมือนขยะ ด้วยความอิจฉาเธอจึงอยากไปหาสตรอเบอรี่บ้าง แม่ของเธอกล่าวว่า ไม่นะลูกรักมันหนาวเกินไปเธออาจจะแข็งตาย แต่เด็กสาวก็ยืนยันแม่จึงเย็บเสื้อโค้ทสวยๆให้เธอเตรียมขนมปังเนย และเค้กแล้วส่งเธอออกไป เธอพบกระท่อมหลังเดิมกับคนแคระที่หน้าต่างแต่ไม่ได้ทักทายพวกเขา เธอเดินตรงเข้าไปนั่งข้างเตาผิงและกินอาหารของเธอ เมื่อคนแคระขออาหารบ้างเธอก็บอกอย่างหงุดหงิด อะไร ข้าแทบไม่มีพอสำหรับตัวเอง เมื่อพวกเขาบอกให้เธอกวาดบันไดหลังเธอก็เยาะเย้ย ข้าไม่ใช่คนรับใช้ เมื่อเห็นว่าเธอหยาบคายคนแคระกระซิบกระซาบกันเอง คนแรกกล่าวว่าข้าจะมอบของขวัญให้เธอแก่ขึ้นทุกวัน คนที่สองกล่าวว่าทุกครั้งที่เธอพูดกบตัวหนึ่งจะกระโดดออกจากปากเธอ คนที่สามกล่าวว่า และเธอจะต้องตายอย่างกระทันหันและน่าเวทนา เด็กสาวออกไปไม่พบสตรอเบอรี่ และกลับมาด้วยความโกรธและมือเปล่า เมื่อเธออ้าปากจะบ่นกบก็กระโดดออกมาสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคน วันหนึ่งแม่เลี้ยงตั้งหม้อต้มผ้าลินินแล้วแขวนไว้บนไหล่ของเด็กสาว และให้ขวานแก่เธอสั่งให้เธอทุบน้ำแข็งที่แม่น้ำแช่แข็งและล้างผ้าลินิน เด็กสาวเชื่อฟัง ดังนั้นแม่เลี้ยงและลูกสาวของนางจึงถูกใส่ลงในถังและกลิ้งไปจนสิ้นชีพ ขณะที่เธอกำลังทำงานรถลากที่สวยงามก็แล่นผ่านไปภายในมีพระราชาประทับอยู่ เมื่อเห็นเธอพระองค์จึงตรัสถาม เธอเป็นใครและกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ เธอตอบว่า ฉันเป็นเด็กสาวที่ยากจนกำลังล้างผ้าลินิน ด้วยความประทับใจในความงามและความสง่างามของเธอพระราชาตรัสว่า เธอจะไปกับข้าไหม ด้วยความยินดีที่จะหลีกหนีจากแม่เลี้ยงที่โหดร้าย เธอก็ยอมพระราชาพาเธอกลับบ้าน และในไม่ช้าพวกเขาก็แต่งงานกันอย่างยิ่งใหญ่ ดังที่คนแคระได้ทำนายไว้เธอได้กลายเป็นราชินี หนึ่งปีต่อมาเธอคลอดบุตรชายออกมาพี่เลี้ยงและน้องสาวต่างก็มาเยี่ยมขณะที่พระราชาเดินทางไปไกลพวกเขาก็จับตัวราชินีคนหนึ่งจับที่ศีรษะอีกคนจับที่ขาและโยนเธอลงไปในแม่น้ำน้องสาวของเธอเข้ามาแทนที่บนเตียงโดยสวมผ้าคลุมและเงียบสนิทเมื่อพระราชาเสด็จกลับมาพี่เลี้ยงเตือนว่าอย่ารบกวนพระองค์พระองค์กำลังเหงื่อออกและต้องการพักผ่อนวันรุ่งขึ้นพระราชาพยายามจะตรัสกับราชินีของพระองค์แต่ทุกครั้งที่พระองค์ตรัสออกมากบตัวหนึ่งก็กระโดดออกมาจากพระโอษฐ์พี่เลี้ยงอธิบายว่ามันเป็นเพราะพระองค์ประชวรและจะหายในไม่ช้าในคืนนั้นพ่อครัวเห็นเป็ดว่ายเข้ามาตามท่อระบายน้ำและถามว่าพระราชาทำอะไรอยู่ไม่มีใครตอบลูกชายของฉันทำอะไรอยู่พ่อครัวตอบว่ากำลังหลับอยู่ในเปลเป็ดตัวนั้นกลายร่างเป็นราชินีให้นมลูกดูแลเปลจัดลูกน้อยให้เรียบร้อยและว่ายกลับไปเป็นเป็ดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามคืนติดต่อกันในคืนที่สามพระองค์ตรัสว่าบอกพระราชาให้มาฟันดาบเหนือตัวฉันสามครั้งที่ประตูพ่อครัวบอกพระราชาซึ่งมาทำตามที่ได้รับคำสั่งในการฟันครั้งที่สามราชินีก็ปรากฏตัวต่อหน้าพระองค์สุขภาพดีและเปล่งประกายพระองค์ทรงเก็บซ่อนพระองค์ไว้ในวันอาทิตย์หลังจากการทำพิธีบัพติศมาของเด็กพระราชาทรงตรัสถามพี่เลี้ยงว่าการลงโทษคนที่โยนคนอื่นออกจากเตียงลงแม่น้ำควรเป็นอย่างไรผู้หญิงตอบว่าคนร้ายคนนั้นควรถูกใส่ลงในถังที่ประดับด้วยตะปูแล้วกลิ้งลงจากภูเขาพระราชาตอบว่าท่านได้กล่าวถึงโทษของท่านเองแล้ว